เอ๊ะใครวะนะใครทำอะไรนะ Bobby ทำอะไรอ่ะ โอ้ ได้คุกกี้ กินคนเดียวอร่อยเลย ลมมา วอยวอยจ้ะพี่น้อง จะเปลี่ยนฤดูใหม่ เดือนหน้าวันที่ 20 ก็ เป็นฤดูใบไม้ร่วงจ้ะทุกคน มันก็ อากาศดีจ้ะแต่ว่ามันจะมีลม สัญญาณเตือนฤดูหนาวจะเข้ามา พี่นนท์นั่งกินกาแฟอยู่ กาแฟจ้ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้าอยู่เนเธอร์แลนด์จ้ะ <coughs> พี่นนท์มีลูกค้าบ่ายๆก็เลย มีเวลานั่งกินกาแฟ มารับวิตามินก่อนนะ มาเบิ่งลูกชาย ลูกชายหลา อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก เฮ้ยนกนกนกบินนกบิน นกพิราบ เสียงนกพิราบจ้ะ สวัสดีครับ ทำอะไรครับ Bobby ทำอะไรลูก อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมครับ ผมยาวละ ผมยาวละ แต่บ่ตัดให้ดอกจ้ะ เพราะว่ามันจะเข้าฤดูหนาวแล้ว น้องก็สิหนาวยามคืน อากาศมัน อุณหภูมิมันลดตอนคืน สิปล่อยยาวๆจั่งซี้ล่ะ เพราะว่า Bobby เป็นหมาพันธุ์ขนน่ะ ขนจะยาวๆจ้ะ คือแม่ แต่ว่าพ่อนี่สิขนสั้น น้องก็เลยบ่ยาวแบบปานใด ก็ผสมแม่ผสมพ่อนะจ๊ะ คนละพันธุ์กัน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับคุกกี้ ฮะ คุกกี้อร่อยไหม